โอ้โห โอ้
ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวี ลิเกดีศรีอยุธยา การร่ายรำในชุดบันเทิงเภรีก็จัดให้ในช่วงนี้จากศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายในทีมงาน เชื่อ
มาแล้วครับทางด้านพระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโณทัย ดาวตลกน้องเต๋านะครับพระเอกสามปอน้องปิ๊ก พระเอกสอนรามเอกราบดาวตลกน้องบาส ดาวตลกน้องเบล
เน่
นี่ครับ สามพระเอกสามดาวตลก ด้านหน้าเวทีครับรับบทเป็นไอ้หนุ่มกองยาว
เชื่อ
ยาวขนาดไหนพิจารณากันเอาเอง
โอ้โห
ยาวยาว
อะไรยาววะตุ๊กป๊อก
ลำตัวลำตัวช่วง
โอ้โห เชื่อเฮ้
เอาละครับตอนนี้ เป็นเกียรติให้กับทางด้านเจ้าภาพนะครับ เฮ้ย
เชื่อ
ฮะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มาแล้วเว้ย
มาแล้ววะ
มาแต่ของเก่า
ของเราก็มา
หุย
มา
โห เชื่อ โอ้โหนี่เขากำลังทำอะไรครับลุงป๊อก เชื่อ
กำลัง รบร่อรบร่อกองกันหน่อย
โอ้โห
นี่ครับ ดู ดูน้องตัวน้องเบล
เฮ้ยเฮ้ยฮ่าชาเฮ้
เฮ้
เฮ้ยฮ่าฮ่าชา
เนิบเนิบเพียงเริ่มเฮ้ยเห็นอะไรบ้างน่ะเฮ้ย
อะไร อ้าวโอ้โหโบกไม้โบกมือน้องเต๋า
อ๋อน้องเต๋า สนใจ
เอาแล้วเต๋าบอกแล้วเต๋าก็ทำได้
ไอ้หนูเต้น เต้นรำให้ดีตีให้เพราะเดี๋ยวเจ้าภาพอาจมีรางวัล
เฮ้
นี่
เฮ้
เฮ้ย
ชา
เฮ้ย
เฮ้ยฮ่าเฮ้ เฮ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห หยอกหยอกไอ้หนูเขาหยอกเล่นอย่ากอด
จะทุบหน้าแข้งแล้ว
มาพบ กับแม่สาวรำมนากันบ้างครับท่านผู้ชมที่เคารพ นำทีมโดยน้องน้ำเพชรเนกราบครับนางเอกปริญญาตรี สาขาวิศวโยธาของมอวิศวโยธาของมอรังสิต ตอนนี้กำลังศึกษาต่อปริญญาโท พร้อมด้วยน้องงามตา จากนาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง น้องแป้งน้องใบตอง นางเอกในตาสละอีกนะครับน้องปอย ก็ศึกษาอยู่ที่นาฏศิลป์จังหวัดอ่างทอง และน้องนุ่นหรือน้องเนตรชนก จบแล้วครับ นี่ เป็นไงหนุ่มกองยาว เห็นแม่สาวรมนามาแล้วสนไหม สนไหมจ้าสวยๆหน้าตาจิ้มลิ้มทั้งนั้น พี่น้องจับตาดูสิว่าใครจะคู่กับใคร
อ่าฮะ
ฝ่ายชายจะถูกใจหรือไม่
ว่า
นี่ เอาแล้วตอนนี้แม่สาวรมนาเริ่มโยกย้ายสายสะโพก ไอ้หนุ่มกองยาวชักชอบใจครับเริ่มป้อแล้วมาป้อแล้วจ้า
เชื่อ
ฮิฮิ ในขณะนี้พี่น้องที่ชมไลฟ์สดกันอยู่ทางบ้านนะครับศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ วัดหลังคาแดงครับตำบลไผ่ลิวอำเภอดอนพุธอยุธยาครับพี่น้อง เนื่องในงานบรรจุอัฐิของสระบุรีครับเนี่ย คุณวิไลลักษณ์ครับพิมพาทอง คุณแม่เจ้าภาพคุณวาทินีนะครับบุญสุดครับเป็นเจ้าภาพ เอาแล้วตอนนี้ จับตาดูว่าใครจะคู่กับใครครับพี่น้อง เอาแล้วไอ้หนุ่มกองยาวก็เริ่มขยับ ของกูคนไหน ป้อไปก่อนแล้วครับตอนนี้โอ้โห แล้วสวยๆทั้งนั้นเลยไม่เผิดหวังไม่ผิดหวังเน่โอ้น้องเต๋าโค้งคนนี้ก่อนเลยครับเน่น้องปิ๊กคู่กับน้องเพชร ศรรามศรรามคู่กับนางเอกในตาสละอีกนี่ครับ พระเอกน้องตัว คู่กับน้องไอ้ไอ้คู่นู้นยังไงจะเปลี่ยนคู่กันหรือไงไม่ได้ต้องตามต้องตามล็อกไอ้หนูเออ ยังไงเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็รักกันไปเอง
โอ้โหดาวตลกน้องเบลกับดาวตลกน้องบาสทะเลาะกัน แย่งนางรำกองยาวจริงๆแล้วสองคนนี้ไม่ต้องแย่งเพราะหน้าตาสูสีกัน แล้วฝากเอาไว้ด้วยครับ การได้รำ จากศิลปิน ไม้ทองคำศรรามน้ำเพชร นะครับสนใจติดต่อได้ครับการรำชุดนี้ แต่ถ้าสนใจรำไพชุมพลต้องติดต่อที่ดาวตลกอาทิตย์ส่องแสงหรือว่าน้องบาส เจ้า เฮ้เฮ้ เจ้า เจ้าเจ้า เฮ้เฮ้
ลบลบ เอาแข็งแรงกันหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เลยครับ เดี๋ยวทางด้านเจ้าภาพจะมาขอถ่ายรูปกับลิเกบนหน้าเวทีด้วยนะครับเลยครับ เฮ้ย เลยครับชุด นี้พี่น้องได้สนุกสนานกันก่อนที่จะชมการออกแขกด้านหน้าเวทีเอาละครับเฮ้ย โดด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 
ครับการไล่นำชุดนี้ นำทีมโดยพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามพร้อมด้วยนางเอกน้ำเพชร อ่ะต้อนกลับบ้านเร็วน้องมิกต้อนดีๆน้องมิกเออ เยอะ